ดีครับ สำหรับคลิปนี้จะพามารีวิวเป็นกล้อง endoscope นะครับ เป็นกล้องกระดูกงู ใช้ในงาน อันนี้ผมเอามาใช้สำหรับ ส่องล้างแอร์ในรถยนต์ บางท่านก็ใช้แบบส่องตามท่อประปาซ่อมเครื่องยนต์ในที่ ที่ ลึกลับหน่อยแบบซ่อนนะครับ ต้องแหย่กล้องเข้าไปอย่างเงี้ยเอาไว้สำรวจ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกันเลยนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อก็ตามนี้เลยนะครับ เพิ่งได้มา ยังไม่ได้ใช้งานสักครั้งนะครับ แกะกล่อง หน้าจอขนาด สี่จุดสาม นิ้วนะครับ รุ่นก่อนผมซื้อมาเป็นแบต ต้องซื้อแบตแยกเป็นแบต สอง เอ แต่ส่วนปัจจุบันนี้นะครับ จะเป็นแบตในตัวเลย ก็สะดวกไปอย่างหนึ่ง ฟังก์ชันก็แค่เปิดติดใช้งานได้ ตรงนี้ก็ ถือว่า นั่นแล้วนะครับ ผมจะใช้แค่ตรงนี้จุดประสงค์หลัก เดี๋ยวผมต่อกล้องให้ดู สายกล้องที่ให้มาตรงนี้ก็น่าจะ สามสี่ เมตรเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะออกดูแต่ผมใช้จริงๆแค่หนึ่งเมตรแค่นั้นเองนะครับ คือส่องในตู้แอร์ ก็จะมีเลนส์กล้อง แล้วก็ไฟรอบๆนะครับขั้วสายแน่นหนานะครับ สมบูรณ์ แล้วก็จะมีที่เกี่ยว ตรงปลายกล้องนะครับให้ ตรงนี้ก็น่าจะผมไม่ได้ใช้ ผมจะใช้แค่ตัวสาย เดี๋ยวผมต่อ หน้าจอกล้องให้ดูนะครับ ตอนนี้ต่อกล้อง เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดู กดแช่หนึ่งครั้ง ส่วนลูกเล่นนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ศึกษา แต่เพียงแต่ว่าแนะนำเป็นเบื้องต้น ตอนนี้กล้องติดแล้วนะครับ นี่ดูปลายมีหลอดไฟติด ปุ่มพวกนี้ก็จะมีปุ่มขยายปุ่มเลือกนะครับ ตรงนี้โชว์แบตเตอรี่ ปริมาณเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ เวลาชาร์จ เวลาชาร์จด้านข้างนะครับ มีเมมแถมมาให้ด้วยนะครับ สามสิบสองกิก อยู่ด้านข้างตรงนี้ นะครับนี่เดี๋ยวแกะให้ดู ช่องเสียบ memory ชาร์จแบตนะครับ จะมีสาย Type C มาให้ เป็น ชาร์จแบบ Type C นะครับ ตัวสายแถมมาให้อยู่แต่ผมเอาไปเก็บไว้ที่อื่นแล้วผม อยู่ในกระเป๋าครับ เอาไปใช้งานชาร์จมือถือ หน้าจอ ชัดเจนนะครับ กว้างขวางอยู่ ภาพก็ละเอียดพอสมควร ถือว่าใช้งานได้ดี มีขยายนะครับ มีขยายกล้องซูมได้หมด แล้วแต่เราเลือกนะครับ ปรับตั้งหาเอา แล้วก็จะมีปุ่มถ่ายภาพนะครับนี่ถ่ายภาพเพราะว่ามี memory card มาให้ นี่เลย ภาพในนี้ก็ค่อนข้างจะชัดนะครับ ถ้าดูแบบไม่ผ่านมือถือตรงนี้จะชัดอยู่ สามารถดูสิ่งของอุปกรณ์ ที่เราต้องการส่องเข้าไปดูในที่ ที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ ที่ที่แคบนะครับ ตรงท้ายจะมีที่เกี่ยวด้วยนะครับ body ไว้ห้อย ขนาดเหมาะมือนะครับกระทัดรัดราคา หนึ่งพัน ต้นๆ ยี่ห้อนี้นะครับ ในแอปขายสินค้านะครับ เพื่อนๆคนไหนหาอยู่นะครับ สนใจก็ลองหามาใช้ดู ครับ ก็แนะนำฝากแนะนำกันนะครับ ตัวไหนกำลังหากล้อง endoscope กล้องกระดูกงู ใช้ดีนะครับ ตัวนี้ดูแล้ว เหมาะมือแล้วก็หน้าจอใหญ่กระทัดรัด ผมว่าก็โอเคเลย งานดีอยู่นะครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ